สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผม kiangwsn นะครับจากช่อง NEEDMORECAR เช่นเดิมนะครับผม วันนี้ผมพามาชมกับเจ้า BMW E30 318i M40 คันนี้นะครับผมหายากมากๆเลยนะครับผมที่สำคัญนะครับเลขเครื่องตรงเลขตัวถังด้วย สภาพนี้ไม่มีแล้วนะครับเกียร์ออโต้หายากมากๆครับบนท้องถนน เป็นไฟหน้ายิ้มนะครับผมของ Bosch แท้ ไฟท้าย 3 ชั้นแท้เช่นกันครับผม มาพร้อมกับชุดกันชน ECE ทั้งคันเลยครับผมหายากมากๆเป็นของแท้เช่นกันนะครับ ของแท้เขาก็จะสามารถถอดคิ้วสีดำออกมาได้นะครับผม ไฟเลี้ยวที่กันชนก็เป็นของแท้ BMW เช่นกันนะครับ ใช้งานได้ปกติเลย ที่สำคัญมาพร้อมกับสปอตไลท์2ดวง ใช้งานได้ปกติเช่นกันครับผมสว่างๆเลย และที่เห็นกันดำๆตรงนั้นนะครับ ลิ้นหน้า 1 นิ้วครับผม ใส่ขึ้นมาเพิ่มมิติสวยงามมากเลย ซี่กระจังไม่มีแตกหักเลยครับผม สวยมาก ฟันหนูก็ไม่มีแตกหักครับ ป้ายทะเบียนตรงยุคตรงปีสวยๆเลยครับผม นี่ครับผมล้อ Racing Hard หาแทบไม่ได้แล้วนะครับผมสำหรับล้อ Racing Hard เป็น D Spec ตัวนี้นะครับผม หายากมากจริงๆครับ ที่เห็นบนท้องตลาดก็จะเป็นพวก OZ อะไรพวกนี้นะครับผม DTM นะครับ โอเคครับ ไปดูกันเลยครับสำหรับสีของเจ้าคันนี้นะครับผมเงางามสวยใสทั้งคันเลยครับผมแทบไม่มีริ้วรอยเลยนะ ผมได้ทำการเก็บสีมาให้เรียบร้อยแล้ว คุ้มๆกันเลยครับสำหรับคนที่ได้ไปนะฮะไฟเลี้ยวแก้มนะครับผมอันนี้ก็สามารถใช้งานได้ปกติเช่นกันครับ มาดูกระจกกันบ้างครับ กระจกบานหน้า ใสกิ๊กไม่มีริ้วรอยเลยนะครับผม นี่ฮะเป็นของ BMW แท้เช่นกันครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ คันนี้ภาษีปี 69 แล้วนะครับผม ต่อภาษีให้เรียบร้อยสบายใจได้เลยครับผม ขอบยางไม่มีฉีกขาดครับ นี่มาดูกระจกด้านต่อไปกันนะครับสำหรับด้านคนนั่งนะครับ กระจก BMW เช่นกันครับ นี่ขอบยางเรียบร้อยครับผมไม่มีฉีกขาดครับ มาดูต่อไปกันนะครับสำหรับ กระจกข้างนะครับผมก็เป็นของ BMW เช่นกันครับ นี่ครับกระจกเดิมๆใสสวยไม่มีริ้วรอยเลยนะ สีสวยเลยครับ คันนี้เห็นทรงเตี้ยๆแบบนี้นี่มาพร้อมกับชุดสปริงโหลดแล้วนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญคือผมได้ service โช้คทั้ง 4 ชุดไปแล้วนะครับผมเป็นของ Bilstein นะครับกระบอกดำ สวยเจ๋งมากเลยครับ นี่ถัดกันมาที่ด้านท้ายกันบ้างครับผม ด้านท้ายของเขานะครับก็จะเป็นไฟท้าย 3 ชั้นแล้วนะครับ 3 ชั้นคืออะไรคือ 1 2 3 แบบนี้นะครับถ้า 2 ชั้นก็จะมีแค่ 2 ครับผม แล้วก็มีแผ่นรองป้ายทะเบียน เจ๋งๆเลยครับ โลโก้สวยเงา ไม่มีแตกไม่มีรอยครับ กระจกหลังก็เป็นของ BMW แท้เช่นกันครับ ชุดกันชน ECE ไม่มีผุสวยมากครับ ในส่วนของหม้อพักท้ายนะครับผมก็ได้ทำการเปลี่ยนให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม อันนี้ ไม่มีผุแน่นอนครับผมให้เขาเดินหน้าแปลนอย่างดีเลยครับผม สวยใสมากครับ ถัดกันมาที่ด้านนี้กันบ้างครับดูถังน้ำมันนะครับ นี่สวยใสครับ ใช้น้ำมัน 95 นะครับผม ปิดก็ล็อกนะครับนี่เลย กระจก BMW แท้ทั้งคันครับ พวกยางขอบกระจกก็ไม่มีแตกเลยนะครับผมสวยๆทั้งทุกบานเลยครับ นี่ครับ โอเคครับเราไปดูภายในกันดีกว่าภายในของเจ้า BMW E30 คันนี้นะครับ นี่ นางฟ้าเลยดีกว่าครับสำหรับสภาพคันนี้นะครับผม เบาะไม่มีฉีกขาดใดๆทั้งสิ้นนะครับ คอนโซลกลางก็ยังสวยอยู่เลยครับผมนี่เกียร์ออโต้ วิทยุ JVC ใช้งานได้ปกตินะ พวงมาลัยนี้เขาเรียกว่าพวงมาลัยเปาเล็กนะครับผม แต่ใช้งานได้ปกติ ศูนย์ตรงเรียบร้อยดีครับผม แล้วก็ไมค์นี้ใช้งานได้เต็มระบบนะ ช่องแอร์ไม่มีแตกหักครับ ไปดูด้านหลังกันบ้างครับ ด้านหลัง สวยงามเช่นกันครับผม ใสกิ๊ก เบาะนี่คือทำมาดีมากๆนะครับ สวิตช์นี่ก็เป็นของแท้ทั้งทุกบานเลยนะครับผม ที่สำคัญนะครับคันนี้ได้มาเป็นพรมกระดุมด้วย เจ๋งเลย ไฟในรถ ปิดทุกบานนะครับผม ถ้าเปิดคือติดทุกบานแน่นอน ในส่วนของม่านหลังไฟฟ้านี่นะครับ ก็ยังใช้งานได้อยู่ครับผมหายากมากๆนะครับผมสำหรับเจ้า E30 นะครับ เดี๋ยวผม พาไปชมห้องเครื่องกันดีกว่าครับ อ๋อก่อนจะไปชมห้องเครื่องนะครับ มาชมด้านท้ายกันดีกว่า ความสวยใสของเขานะครับ นี่เลย ฝาท้ายเดิมๆครับผมไม่มีชนแน่นอนครับ นี่โลโก้นี้ยังอยู่เลยครับผม กล่องเครื่องมือ นี่ครับผม สวยใสจริงๆครับ พวกเครื่องมือก็อยู่ครบนะครับ ยางอะไหล่ก็อยู่ครบครับผม สวยใสมากๆ เรามาชมห้องเครื่องกันดีกว่าครับ E30 จะเปิดตรงนี้นะครับ นี่เลยครับ ฝั่งคนนั่ง ในส่วนของห้องเครื่องคันนี้นะครับ นี่เลยครับ สวยใสมาก แห้งจัดครับผมทำ service มาให้ครบเลย เรียกได้ว่าไม่ต้องทำอะไรแล้วดีกว่าครับผม ฉนวนกันความร้อนก็ยังดีอยู่นะครับ ดู เครื่องยนต์กันนะครับ ไม่มีเยิ้มแม้แต่นิดเดียวครับ service ให้เรียบร้อย สายเบนซินอะไรทำหมดเรียบร้อยเลยครับผม กล่องฟิวส์ยังสวยใสอยู่เลยครับ มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ นี่ครับดูในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ ไม่มีเยิ้มเลย ผมได้ทำการเปลี่ยนมาให้ครบๆเลย สายพงสายพานทำใหม่หมดครับ สวยมาก คันนี้พร้อมใช้จริงๆครับ สภาพนี้หายากมากๆ ที่สำคัญนะครับ เจ้าคันนี้ผมได้ทำการ horn rack พวงมาลัยมาให้แล้วด้วย ใช้กันยาวๆอุ่นใจได้เลยครับผม สวยจริงๆครับสำหรับเจ้าคันนี้